สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถสวยๆเข้าใหม่มารีวิวอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยที่ลูกค้าถามเยอะมากๆนะคะ เมื่อไหร่จะเข้ามาวันนี้มาแล้วหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว E นะคะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด โฟร์ Wheel Drive Diff Lock นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ สี่ ประตู Prerunner เกียร์แมนนวลนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นานๆจะเข้ามานะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ขายอยู่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ใช้งานมือเดียวด้วยนะคะ สภาพอย่างที่เห็นเลย รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพรถทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆนะคะ รุ่นนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่นขายดีนะคะ ราคาจับต้องได้ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้กันนะคะ ว่าสำหรับคันนี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สภาพรถเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ทำสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยเดิมแน่นอนนะคะ สีนี้สีสวยด้วยนะคะ สีสวยดูแลง่ายใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ ใครที่เน้น โฟร์ wheel นะคะ สี่คูณสี่ อ่อเน้นลุยๆเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่น่าสนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ได้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นี่นะคะ ดูดอกยางนะคะ เหลือๆเลย ใช้ได้ยาวๆนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมแบบนี้ ติดฟิล์มมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีในส่วนของคิ้วกันสาดมาด้วย คันนี้นะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะ โลโก้ข้างกระจกอยู่ครบหมด ไม่มีการโดนเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูสำหรับด้านในรถนะคะ เปิดมาสภาพอย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ รถคันนี้ใช้งานมือเดียวนะคะ ไมล์แท้ นี่นะคะสำหรับเลขไมล์นะคะ ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ เชื่อมเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ แอร์อนาล็อก เป็น โฟร์ wheel นะคะ ขับสนุกลุยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้จะได้เบาะผ้านะคะ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้ สภาพอย่างที่เห็นนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ รถสวยจริงๆนะคะลูกค้ามาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอน ตามหัวน็อตนะคะซอกประตูนะคะเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ ราคาที่แบบว่าจับต้องได้แน่นอนนะคะเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วราคานี้นะคะลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลย เบาะผ้านะคะเดิมๆจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สีบอลนะคะในเล่มจะลงเป็นสีเทานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัว สี่คูณสี่ Diff Lock นะคะรุ่นนี้หายาก เป็น สองจุดสี่ ตัว E นะคะเป็น สองจุดสี่ แต่เป็น โฟร์ wheel นะคะ มีในส่วนของกล้องถอยมาด้วย โลโก้ทุกอย่างมาครบหมดนะคะ สีเดิมๆโรงงาน รถมือเดียวออกห้างนะคะอุปกรณ์มาครบเล่มทะเบียนนะคะไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอน ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะซอกประตูเดิมๆน็อตไม่มีขยับ นี่สภาพอย่างที่เห็นเลย กระจกเดิมทุกบานนะคะโลโก้ข้างกระจกนะคะจะมีครบเลย วันนี้ถ่ายให้ดูสภาพรถนะคะที่เข้ามาก่อนที่จะปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะเปิดมาก็เครื่องเดิมๆนะคะเราการันตีรถทุกคันอยู่แล้วว่า อ๋อไม่รับรถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์หรือดัดแปลงสภาพเครื่องยนต์มาขายแน่นอนนะคะรถทุกคันก็จะเน้นรถเดิมๆอย่างเช่นคันนี้นะคะก็ ถือว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะรถเดิมเอ่อ เครื่องไม่มีโดนเปลี่ยนแน่นอนนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานนะคะอยู่ครบ คานหน้าเดิมนะคะไม่เคยโดนเปลี่ยน คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะเพจรถ อยู่ครบ ฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ รอยอาร์คนี่ที่ฝากระโปรงนะคะรอยเม็ดอาร์ค เห็นชัดเจนนะคะอยู่ครบหมดเลย เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มมีในส่วนของระบบ เอ บี เอส มาให้พร้อมนะคะตามหัวน็อตทุกตัวไม่มีขยับ แต่อย่างที่เห็นนะคะรถไม่ได้ล้างนะคะ ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ตอนที่เข้าใหม่นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำเก็บรายละเอียดนะคะเก็บงานให้นะคะทำสปาภายในภายนอกเช็คความละเอียดของตัวรถให้อีกทีหนึ่งนะคะก่อนที่ลูกค้ารับรถกลับบ้านไปก็จะได้เหมือนรถใหม่เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะรถคันนี้ Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว E นะคะตัว โฟร์ Wheel Drive นะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ อยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติม หรืออยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะ พี่ทักไลน์หานุกได้เลยนะคะ ปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก มีธนาคารนะคะรองรับเกือบทุกสถาบันการเงินเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รับทุกอาชีพนะคะ ยังไงก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วย ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามา ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ออกรถได้นะคะ มีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วย ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ